รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้เริ่มแรกทีแรกก็ต้องจิตใจมาก่อนนะนะศึกษาดูตรงนี้ให้มากๆก่อนแล้วลงมาทำแล้วจะได้ความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งใจอย่าท้อคิดดูนะคะผักอะยังอยู่แต่หญ้าเนี้ยตายแล้วทำไมอ่ะอ่าพวกพวกสารเคมีพวกนี้มันจะไม่ไม่อยู่อยู่กับผัก
ครับผม อืม ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทำงานทำเงินครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลบางวินางครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับมาร่วมพูดคุยกับเกษตรกรที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจครับทำเกษตรแบบอินทรีย์ครับจนประสบความสำเร็จครับได้รับมาตรฐานของ Organic Thailand ครับเดี๋ยวจะมาร่วมพูดคุยครับเรื่องของผักอินทรีย์ครับว่าเป็นอย่างไรครับแล้ววิธีการทำงานทำเงินนั้นเขาทำแบบไหนครับ ไปติดตามกันครับ คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับป้านารีภูลสวัสดิ์ครับเจ้าของแปลงผักเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมพูดคุยถึงวิธีการปลูกผักอินทรีย์ครับว่าเขาปลูกกันยังไงแล้วคนที่ชอบทานผักเนี่ยพลาดไม่ได้ครับรับรองวันนี้ครับได้ความรู้เรื่องผักแน่ๆครับคุณผู้ชมครับ ป้านารีครับ ป้านารีนี่ ปลูกผักแบบปลอดสารพิษนี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สิบเอ็ดปีอะ
โอ้สิบเอ็ดปีนี่ก็เท่ากับ ปีปีห้าศูนย์นะฮะ ปีนี้ปีหก
สี่เก้า
ปีสี่เก้านะฮะโอ้ก็
ตั้งแต่ปีสี่เก้าเริ่มแรกค่ะ
สิบ สิบเอ็ดปีแล้วแล้วก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เราจะมาปลูกผักแบบปลอดสารพิษเนี่ยเราทำอะไรมาก่อนครับป้านารีครับ
เคมีล้วนๆใช่ทำเกษตรกันทำสวนผักนี่แหละแต่ว่าทำเป็นเคมี
ก็คือทำเกษตรเหมือนกัน โอ้โห
ขายที่สี่มุมเมือง
อ๋อตอนนั้นอยู่ที่อ่าปทุมสี่มุมเมืองใช่ไหมฮะตอนนั้นคือ
ใช่ ใช่
คือเราเริ่มเริ่มทำเกษตรเนี่ยเราปลูกแบบเคมีเนี่ยประมาณกี่ปีฮะตอนนั้นถ้าเกิดรวมๆนับรวมๆแล้ว
สิบปีจากสามเก้ามาถึงสี่เก้าสิบปีเต็ม
สิบปีเต็มๆที่ปลูกแบบ ใช้สารเคมี
ใช่
แล้วคิดยังไงครับที่มีจุดเปลี่ยนที่เราคิดว่าจะทำผักเกษตรอินทรีย์ฮะ
อ่าทีแรกก็อยากจะทำที่นี่ก็มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขา มาชวนมาชวนเออเออนาลีลองทำผักไอ้อย่างนี้ส่งกับพี่ไหมพี่ส่งดอยคำอยู่
อืม
เออก็
ครับผม
เออก็เลยบอกเอ้ยเราก็ไม่ต้องทำหมดนะเราเราเว้นทำตอนเพราะตอนนั้นอ่ะเขายังไม่ได้เข้มงวดเราก็ยังไม่ได้มีมาทำตรงนี้เต็มตัวไหมเออก็ทำส่งดอยคำอ่ะไม่ต้องไม่ฉีดยาไม่อะไรก็ขายได้แต่มันขายได้น้อย
ครับผม อืม อืม
เออก็ทำไปฝากร้านดอยคำขายกับพี่ผู้ใหญ่เออมันด้วยเราอยู่กับยาเราก็อยากจะเลิก
ครับผม
เออเราเราก็แพ้ยาเพราะฉีดฉีดเคมีน่ะมันสะสมอยู่ในตัวเราอะทีนี้มันแพ้ยา
อืม ครับผม
เอ่อถึงกับวูบ
อืม
อ่าเราเรามีวันหนึ่งแค่คนคนในองค์ยาอ่าก็มันมันก็อาเจียนออกอาเจียนก็ทีนี้ไปเข้าบ้านอาบน้ำก็ก็บอกลูกไม่บอกลูกไม่บอกใครเราบอกว่าละลายน้ำเกลือให้แม่แก้วหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับผม
แล้วก็เข้าไปนอนก็หลับไปเลย
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองหลับหรือว่าเหนื่อยหลับหรือว่าไอ้แพ้ยาหลับไปเลยเออใช่
ก็หลับเลย แพ้ยาใช่ไหมอย่างแล้วคุณลุงครับ คุณลุงนี่ก็น่าจะ
ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นไงครับผิวพรรณตอนนั้น
มันอ่ามันก็อยู่ก็ที่ผิวมันก็จะดำมันก็จะไหม้ไปหน้าตาเนี่ยมันก็จะฝ้าเนี่ยเต็มหน้าไปเลย
อืม ก็คือเกิด
เออมันจะเกิดจากสารเคมี
เกิดจาก สารเคมีด้วย
อะไรที่อยู่อยู่ในร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราคลุกคลีอยู่ตรงนั้นมานานไง
อืม ครับผม
เออแล้วทีนี้พออ่าอบจเขาเข้ามาสนับสนุนเขาให้ปลัดพาไป
ไปดูงาน
อบรมไม่ไปดูงานไปอบรมที่ศาลากลาง
อบรม ครับผม
แล้วทีนี้อ่าอบจอ่ะเขาก็เข้ามามาสนับสนุน
ครับผม
เอาอาจารย์เอาอะไรมาจากมหาลัยอ่ะ
อ
พาไปดูหลายๆที่แต่ทุกที่อ่ะไม่ได้ทำผักเลยไม่ได้ปลูกผักเลยแล้วเราก็เอามาประยุกต์เอาว่าเออทำตรงเนี้ยมันเนี่ยแรกๆไม่ได้เลยเลย
ืม ก็คือพอ พอเราเริ่มคิดว่า อ๋อ มัน มันดีสำหรับ
อืม
การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย อย่างน้อยเรื่องของ เอ่อ เรื่องของนี่แล้ว เรื่องของ เอ่อ เคมี
อืม
เราไม่ต้องมา ต้องมาเผชิญอีก
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเผชิญต่อไปอาจจะมีสิทธิ์ คือเสียชีวิตได้จากการที่เราอยู่กับคลุกคลีกับเคมีมาก
ใช่เพราะเพราะมันมันเห็นเห็นลูกลูกตั้งแต่เล็กแล้วลูกคลอดลูกมาแล้วเราก็อยู่กับยาตลอดแล้วก็ทำงานตลอดคลอดลูกคนเล็กมาเข้าโรงพยาบาลมาตลอดเลย
ๆ อ๋อก็คืออาจจะมีผลเรื่อง
อืม
เรื่องเคมี
มีแน่นอนเลยอ่ะ
ก็คือเอ่อ นั่นคือจุดเปลี่ยน แล้วพอช่วงที่เราได้ไปอบรมแล้ว
อืม
เรากลับมาทำแล้ว แล้วเป็นไงครับ ตอนนั้นเราทำกี่ไร่ แล้วเป็นไงครับ ได้ประสบความสำเร็จไหมครับ?
ทำทำทำทั้งหมดนี่เลยโดดโดดลงมาทำทั้งหมดเนี่ยเหมือนว่าเราเราทำเคมีอยู่เราเลิกใช้เคมีเรามาทำทำตรงนี้เลยทีแรกเขาก็เน้นส่งออก
ครับ
ให้ปลูกถั่วปลูกอ่าพริก
ครับผม
เอ่อนี่ปลูกถั่วมันก็ได้จริงแต่
อืม
หนอนเจาะ
ครับผม
หนอนเจาะไปในฝักถั่วก็ส่งขายไม่ได้
อืม
เออก็ขายตามตลาดตามบ้านเราก็ขายไม่ได้เขาก็บอกว่ามันแข็งขายไม่ได้
แล้วเป็นไงครับคือสิ่งที่เราลงทุนไปกับการทำผักเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นไงครับ กำไรเยอะไหมครับ?
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ไม่ได้อะไรเลยคือได้ได้ถ้าเก็บมาเนี่ยสมมติว่าเก็บมาอ่าร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์ส่งนอกได้
ครับ ครับผม
ส่งนอกได้ตอนนั้นตลาดส่งนอกก็ยังไม่ค่อยได้หาเขาก็ยังไม่ได้เข้ามาเท่าไหร่เราก็ยังยังอยู่ในการการอ่า
ทดลองเหมือนการเริ่ม
ทดลองแล้วก็ขอใบ เจ พี ทำตัวคิว
ครับผม
ตอนนั้นยังไม่มีตัวคิว
อืม
เท่าไหร่เราก็ส่งได้แต่น้อยพอมาได้ตัว คิว ได้ตัว คิว ทีนี้ผัก มาทำตรงนั้นน่ะ ตลาดก็ยังไม่กว้าง ได้แต่ส่งออก สามปีขาดทุนเต็มๆเลย
เป็นหนี้เยอะไหมฮะ
เป็นหนี้เยอะไหม เป็นหนี้ที่ที่เงินเราเก็บไว้อะหมดเลย จะซื้อน้ำมันรดน้ำจะอะไรเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมครับคือ
อืม
การที่คนเราจะเริ่มประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะฮะแล้วก็
ใช่
เอ่อคุณป้านารีเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอเริ่มทำ ผักปลอดสารพิษหรือว่าผักเกษตรอินทรีย์เนี่ยขาดทุนแล้วก็เป็นหนี้ด้วยโอ้โห
เป็นหนี้แล้วทีนี้ก็อยู่ไปอยู่ไป ก็แฟนบอกว่า อ่าเขามันไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำไปทำไม
ครับผม
อ่าเขาจะเลิก แต่นี่ยังไม่เลิกบอกยังไม่ถึงจุดจุดที่สุด
ครับ อือหือ
อ่าก็ก็บอกว่าเออ พอจะเลิกมั่งอยู่อยู่ไปจะเลิกมั่ง แต่แฟนบอกไม่เลิก บอกเราทนทำมาถึงว่าเราจะเราจะได้ใบอยู่แล้ว
อืม
เราจะได้ใบแล้วใบรับรองแล้วเราจะเลิกทำไม
ครับผม นี่ครับคุณผู้ชมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับช่วงหน้าว่าทำไมเขาถึงไม่เลิกแล้วพอเขาไม่เลิกเนี่ยเขาได้อะไรบ้าง ช่วงหน้ามาคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องดื่มผสมโสมและถั่งเช่าไอซ์เบิร์ก